เปิดโพสต์แรก พิ้งกี้ สาวิกา เคลื่อนไหวไอจีครั้งแรก หลังถูกปล่อยตัวชั่วคราวจากเรือนจำ สวัสดีค่ะ sis เป็นเวลาร่วมเดือนที่ดาราสาวพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดชได้รับการประกันตัวชั่วคราว โดยทนายได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญา เป็นเช็คเงินสดจำนวน 5 ล้านบาท ในคดีฉ้อโกงแชร์โฟเร็กซ์ 3D ซึ่งหลังจากที่ได้รับอิสรภาพ พิ้งกี้ก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆในสื่อและในโลกออนไลน์ จนกระทั่งไม่กี่วันก่อน เบนซ์ปุณยพรได้อัปเดตชีวิตพิ้งกี้ตอนนี้ผ่านสื่อดังว่า สภาพจิตใจของพิ้งกี้ตอนนี้ปกติดี เบนซ์ก็ได้มีการชวนเพื่อนมาไลฟ์ขายของด้วยกัน แต่เพื่อนก็ยังไม่ได้รับการตอบอะไรตอนนี้ ก็เป็นกำลังใจให้กัน ล่าสุดวันที่ 14 มกราคม 2566 พิ้งกี้ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวใน IG เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน โพสต์ภาพวัยเด็กของเธอ พร้อมข้อความว่า เต้าอ้วน เตรียมตัวไปเต้น ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอย สุขสันต์วันเด็กทุกคน Happy Children Day วันเด็กแห่งชาติ ท่ามกลางแฟนๆ แห่กดไลค์คอมเมนต์ให้กำลังใจ และบ่นคิดถึงกันมากมาย ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวพิ้งกี้ด้วยนะคะ sis เราจะคาบข่าวให้คุณแซบซี้ดทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ